ผมไปเจอทุกคนครับผมไปเจอแมป นี่ครับการแก้แค้นของปูสยองขวัญนะที่โดนรถเหยียบ วิ สำหรับปืนใหญ่ของเล่นฟรีในเกมหัว เริ่มดู และสนิท ของคุณปู โอเค ได้เลย ดูสิทุกคน โอ๊ย ไม่ชวนหรอก จำได้ว่า เพื่อ ช่อง IKKYU เขากำลังเล่นอยู่เดี๋ยวผมจะไปชวนมาดีกว่า เน็ตกากจังเลย โอ๊ย ไม่ไร ทำไมผมเป็นตัวเนี้ยอ๋อลืมไปเป็นไอตัวกลางป่า หนึ่งคนหนึ่งคน โอ้ ปิดเสียงไว้ก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เปิดนิดนึงแล้วกัน นั่นนะ สวัสดีปู สวัสดีปู จับปูยังไงเนี่ย นี่เหรอ อ๋อนี่ไง นี่คือวิ่ง แท็บเล็ต หิวอาหารเหรออ่ะห้องอาหารห้องอาหารอยู่ตรงนี้ อย่า แท็บเล็ตแท็บเล็ต อ๋อนี่ไง อย่า อย่า เฮ้ยแอปเปิลทอง มันนี่หน่อยแอปเปิลอ๋อ ทุกคน นานา นา
เอาล่ะ เอออยู่นอกนี่นะยายอยู่นอกนี่นะ เดี๋ยวเข้ากี่มันตายแล้วเปิดแอร์เลย
โอเค เคสเพิ่งมาละ เจ็บ จ้ะ อาบน้ำตามต้นฉบับ แล้วก็จะมีปูลีน่า นี่คือตอนที่เขายังไม่โดนรถเหยียบนะครับ ดูนี่ก่อนปู อยากดู ชัด เอ๊ะ งูนี่ โยนไปก่อน อ๋อเก็บแบบนี้เลย สบู่ อย่า เว้ย ทำไมเกมนี้มันต้องโยน ดูนี่หน่อยปู โอ้ มานี่ปู อยู่ไหนเนี่ย เนี่ย เฮ้ย อาบน้ำไป ให้ยาปู ไม่อันนี้ให้ยาโบ นี่มันยาชีวิต กินดิปู กินเป็นขนมไง อย่า มีทุกวัน อย่า ความแรง อย่า เนี่ยปืนกัน หยิบไม่ได้ อย่า อย่า ไปปู โอ๊ยโอ๊ย ห้องนอนอยู่ไหนอ๋อนี่ไง จิ๊บ นั่นมันงา มาปู อย่า เออหวัดดีปูลีน่า นั่นน่ะ ไม่ต้องห่วงปู เราไม่ทำอะไรนายหรอก เอ๊ะขีดก้อนหนึ่งนะ ก่อนต้องการกล้อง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  กล้องอ่ะ เอาเว้ย อะไรอ่ะ แล้วนี่ไงกล้อง เอ้ยสปีดีไฮเลตไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ ยะ น่ารักจัง เอ้ย แบ่งกุญแจหน่อยดิเออ ไม่เอาดีกว่าเล่นยาก อันนี้ โอ้ย โอ้ย แบ่งกัน กล้วยเหมือนกัน ไอศครีม ไปซูชิ ไป เอาไม่กินเหรอ เนี่ย เอาซูชิ แล้วก็แซนด์วิช อย่า เอ๊ะ จะพอหรือไม่อ่ะ ไม่กินนะ อ่ะปูได้เยอะกว่านะ เราไม่ต้องทะเลาะกันนะ ไม่กินอ่ะวะ นี่นะ ซื้อของซัม ซื้อของซัม ค้นหาปูรีน่า อย่า วางปูไว้บนเตียงและหลับ ทำน้องอีกแล้วนะปู วันต่อไป เอา อะไรอ่ะเฮ้ยหวัดดีปู ปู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  เดี๋ยวก่อนนะปู สำรวจ ชั้นวาง ปู เฮ้ย โอ้ยนะปูนี่นะอ่ะ โอ้โนปูทำไมทำแบบนี้ เอา ไปห้องอาหาร ไปห้องเล่น นั่นน่ะ ห้องไหนดี อาบน้ำ เอ้า มันจะร้อยยังไงอ่ะ อาหาร ห้องนอน เอ้าแล้วมันไม่ต้องใช้ล้อเหรอ เอ้า What ออกผ่านประตูหน้า คือเราขี่รถแล้วใช่ไหม ปูมาปูมา วางวางวาง เดือ แย่ ตาย เฮ้ย เราใช้ระวักด้วยไง โอ้โน อุตส่าห์เล่นตั้งนาน โหโน สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยครับ งั้นไอ้เจ้าปูตัวนี้จะไปหลอกหลอนที่บ้านคุณ